ไอ้หนู มึงต้องทำภารกิจนี้แล้ว
จะดีเหรอคะ
กูว่าแล้วกูว่าไม่เกินเจ็ดวันเนี้ยมันต้องตุบตับกับใครมาแล้ว เอาไงวะ
อะไรพี่พี่ดูเลย
ดูนู่นดิ แม่งแห่มาแล้วเนี่ย กูรู้แล้วเดี๋ยวกูทำอะไร เดี๋ยวกูมาเนี่ย
เก้าหัวพี่เก้าหัว
ไปแม่งทั้งกอเลย เชื่อกูดิ
จะได้ผลนะ
ฮะ
ใครเป็นคนปักอ่ะ
ไอ้น้องนี่มันน่าเชื่อถือได้ปะวะ ไปดูดิ ไอ้หนู มึงต้องทำภารกิจนี้แล้ว เพื่อทั้งคนทั้งตลาด ได้เปล่า
นี่มันจะดีเหรอคะ
มันจะดีเหรอคะ
ท่วมหรือแรงเอางี้ดีกว่า
เฮ้ย เอ็ง เอ็งไปตุ๊บตับกับใครมา อ้าว ใช่เหรอ ไหนบอกว่าโสด เอ็งโสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
โสด ฝากได้
มันจะดีเหรอคะ
กูว่าแล้ว กูว่าไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยมันต้องตุ๊บตับกับใครมาแล้ว ใช่เปล่ากูว่ากินตับเด็กมาแน่เลยเนี่ย โสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
ฝากไว้กูว่าไม่ใช่แล้ว งานนี้กูว่าไม่ใช่แล้ว
ไกลไกลถอยไปก่อนถอยไปก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่ละเดี๋ยวถ้าปากไปลุ่มล่ำลุ่มล่ำแน่
นี่ไง
ไปทำงานกีฬาไส้
พี่กลม
อะไรอ่ะ
มันไม่พอ
ไม่พอ เอามากูจะเอาไปต้ม ไม่ต้องไม่ต้องมาเอาเปลือง <laughs> อีห่ามึงไง